สวัสดีครับเพื่อนๆคือผมไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งมาครับผมเขาบอกว่า กินอะ แตงกวาครับผมกับน้ำตาลมันจะได้รสชาติเหมือนแตงโมครับผมเนี่ยวันนี้ผมก็เลยเตรียมมานี่ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เนี่ย นี่แหละครับเพื่อนๆครับเนี่ย เขาบอกว่าครับผมกินแตงกวานะครับผมใส่น้ำตาลเข้าไปครับผมแล้วทีนี้รสชาติมันจะเหมือนแตงโมเว้ย อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมจะลองดูนะครับผมเป็นคนที่เชื่ออะไรยากนะครับผมก็อย่างคลิปที่แล้วผมที่ผมได้ไปทำว่ากินมะนาวแล้วไม่เปรี้ยวนะผมว่าทำยังไงนะผมสำหรับใครที่ยังไม่ไปดูก็เนี่ย ตุ๊กไอด้านบนเลยครับผมเนี่ยเดี๋ยววันนี้เรามาเรื่องนี้ก่อนนะผมมา นี่ครับผมน้ำตาล เราจะลองดูครับผมว่ามันจะ ได้จริงไหมนะครับผมก็ไม่รู้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองดูครับผมเนี่ย มา เผื่อมันหกแป๊บนึง นี่เพื่อนๆ เขาบอกว่าน้ำตาลใส่เนี่ย กินเข้าไปรสชาติมันจะเหมือนแตงโมเว้ย อันนี้ก็ไม่รู้มันจะเหมือนจริงไหมนะครับผมพอดีไปดูมาไปดูคลิปหนึ่งมา เหมือนก็บอกเหมือนไม่เหมือนบอกไม่เหมือนครับผมเนี่ยลองดู มันเหมือนตรงไหน <laughs> ไม่เหมือนเพื่อนดูเนี่ยนี่น้ำตาลเห็นไหม ไม่เหมือน มันก็เป็นรสชาติน้ำตาลอยู่ดีครับผมเดี๋ยว ไม่เชื่อเดี๋ยวให้ลองให้ตากล้องชิมด้วย ชิมไปเลย ว่ารสชาติมันเหมือนแตงโมไหม เดี๋ยวก็บอกว่าเอ้ย ผมเฟกผมเตรียมหรือเปล่านะผมมาให้ตากล้องชิมเลยไม่ต้อง เดี๋ยวป้อนไป เป็นไงตากล้อง ความรู้สึก เหมือนบอกเหมือนไม่เหมือนบอกไม่เหมือน
คล้ายๆบักแตงซาอุ
<laughs> แต่มันมีรสชาติหวาน มันก็หวานน้ำตาลนั่นแหละมันไม่เหมือนแตงโมมันเหมือนแตงโมตรงไหน ดูแล้วเนี่ยดู
แต่ว่าก็ได้อยู่อะ รสชาติมันคล้ายๆบักแตงซาอุแต่ว่า
มันไม่เหมือนแตงโมใช่ไหม
ใช่ไม่เหมือน
แต่มันจะหวาน
ใช่อะ
มันหวานแต่ว่ามันไม่มีรสชาติหอมถ้าเกิดแตงโมเรากินเข้าไปมันจะมีรสชาติของแตงโม อันนี้กินเข้าไปรสชาติเหมือนแตงเหมือนเดิม น่ะ แต่มันหวานขึ้นใช่ไหม
ใช่
เอาเดี๋ยวลองอีกคำหนึ่งให้ตากล้องชิมแล้วลอง
ไม่ชิมแล้วไม่ชิมแล้ว
หลับตาดูเอาลองคำหนึ่งดู เป็นไง เป็นไง
มันก็เหมือนแตงซาอุ แตงไทย
กินยังไงก็ไม่เหมือนแตงโมครับเพื่อนๆแล้วเขาพูดยังไงไม่เหมือนแตงโมมันไม่เหมือน ดูสิ อุตส่าห์เตรียมแตงมาเยอะๆว่าจะได้กินแตงโมซะหน่อยไม่ได้กินเลยก็มันไม่เหมือนนะเพื่อนๆครับเนี่ย วันนี้มาทำให้ดูแล้วนะผมเนี่ยว่าที่เขาบอกว่า กินแตงกวากับน้ำตาลรสชาติจะเหมือนแตงโมบอกได้เลยครับไม่เหมือน ใช่ไหมตากล้อง
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนแตงโมครับผมเนี่ยวันนี้มาพิสูจน์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่ามันไม่เหมือนนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเก็บก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ